สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องวรรณคดีพุทธศาสนาที่เอ่อสำคัญมากๆของไทยเรานะ ไตรภูมิคถาหรือไตรภูมิพระร่วงนี่แหละครับ เก่าแก่กว่า หกร้อย ปีเลยนะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นเลยพญาลิไทยท่านรวบรวมไว้ ถือเป็นเหมือนเออคัมภีร์อธิบายโลก จักรวาล ชีวิตหลังความตายตามความเชื่อแบบพุทธเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ หลักๆก็คือความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดที่ว่าเราเราท่านๆเนี่ยเกิดตายอยู่ในภพภูมิต่างๆ ถึง สามสิบเอ็ด ชั้น วนไปเรื่อยๆ ตามแต่กรรมที่ทำไว้นะคะ
สามสิบเอ็ด ชั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาก็จัดแบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ หรือที่เรียกว่าไตรภูมินะคะ คือกามภูมิ รูปภูมิ แล้วก็อรูปภูมิ
อ๋อ ไตรภูมิก็คือสามภูมิ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเอ่อสภาวะพิเศษที่อยู่เหนือสามภูมินี้ไปอีกนะ คือโลกุตรภูมิ หรือที่เราคุ้นกันว่านิพพาน อันนั้นคือจุดหมายสูงสุด ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้ว
เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก งั้นเราลองมาเอ่อเจาะที่กามภูมิกันก่อนไหมครับ ภูมิที่เราเราท่านท่านคุ้นเคยกันที่สุดนี่แหละ
ได้เลยค่ะ กามภูมิก็คือภพภูมิที่ชีวิตยังเกี่ยวข้องกับกามคุณทั้งห้า รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนเปกันไป
มันครอบคลุมตั้งแต่ไหนถึงไหนครับไอ้กามภูมินี่
ก็ตั้งแต่ภพที่ทุกข์มากๆ อย่างสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ขึ้นมาถึงมนุษย์ แล้วก็สูงขึ้นไปอีกเป็นเทวดาบนสวรรค์อีกหกชั้นนะคะ
โห กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ในส่วนของมนุษย์นี่ก็น่าสนใจนะครับ ไตรภูมิบอกว่าไม่ได้มีแค่โลกเรานะ
ใช่ค่ะ ตามตำราเนี่ย มนุษย์เราอาศัยอยู่ในสี่ทวีปที่อยู่รอบๆเขาพระสุเมรุ พวกเราเนี่ยอยู่ในชมพูทวีป
แล้วอายุไขเราก็ไม่แน่นอนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมศีลธรรม แต่ก็มีทวีปในอุดมคติมากๆนะ อย่างอุตรกุรุทวีป
อ๋อ ที่เขาว่าสบายสุด
สบายมากค่ะ คือคนที่นั่นไม่ต้องทำงานเลย มีต้นไม้ชื่อกัลปพฤกษ์อยากได้อะไรก็ไปขอเอาได้เลย
ๆ โห ดีจัง
แล้วอายุยืนตั้งพันปี ไม่แก่ไม่เจ็บ พอตายปุ๊บก็ไปเกิดบนสวรรค์ทุกคนเลยค่ะ เป็นเหมือนภาพฝันของคนสมัยก่อนเลยนะ
ครับผม แล้วถ้าต่ำลงมาจากมนุษย์ล่ะครับ อย่างเปรตนี่เป็นไงบ้าง
เปรตนี่เอ่อชัดเจนเรื่องผลกรรมมากๆค่ะ มีหลายแบบเลยนะ แต่ละแบบก็สะท้อนกรรมเก่าที่ทำไว้ อย่างเช่น เปรตที่ปากเท่ารูเข็ม
อ๋อ เคยได้ยินครับ อันนั้นเพราะอะไรนะ
ก็เพราะชาติก่อนตระหนี่มาก ไม่เคยทำบุญให้ทาน ไม่แบ่งปันใคร พอมาเกิดเป็นเปรตก็เลยอดอยาก ปากเล็ก กินอะไรไม่ได้ ต้องทนทุกข์ทรมาน
ฟังดูแล้ว เอ่อ เห็นภาพเลย
หรือบางพวกก็มีไฟลุกท่วมตัวตลอดเวลา ก็อาจจะเพราะเคยเผาป่า ทำร้ายสัตว์ ทำลายชีวิตอื่นไว้ คือมันตรงไปตรงมาเรื่องกรรมมาก
ครับ แล้วที่ต่ำสุดๆเลย อย่างนรกนี่แหละครับ
นรกนี่ก็มีหลายระดับความรุนแรงค่ะ มีมหานรกแปดขุมใหญ่ แล้วก็มีนรกขุมเล็กๆ ย่อยๆ อีกเพียบเลย
แล้วขุมไหนหนักสุดครับ
ขุมที่หนักที่สุด ลึกที่สุด ทรมานที่สุดก็คืออเวจีมหานรกค่ะสำหรับคนที่ทำกรรมหนักมากๆ ที่เรียกว่าอนันตริยกรรม
เช่นอะไรบ้างครับ อนันตริยกรรม
ก็อย่างเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต หรือว่าทำสังฆเภทคือทำให้คณะสงฆ์แตกแยกกัน อันนี้คือบาปหนักสุดๆ โทษในอเวจีก็เลยสาหัสแล้วก็ยาวนานมากๆๆๆค่ะ
โห ฟังแล้ว กามภูมินี่เอ่อมีความซับซ้อนหลากหลายของชีวิตกับผลกรรมจริง ๆ นะครับ แล้วภพภูมิที่สูงกว่านี้นะครับ รูปภูมิ อรูปภูมิ
อ๋อ อันนั้นเป็นภพภูมิของพรหมแล้วค่ะ ซึ่งก็จะสูงกว่าละเอียดกว่าเทวดาในกรรมภูมิขึ้นไปอีก
แล้วไปเกิดเป็นพรหมได้ยังไงครับ
ต้องอาศัยกำลังสมาธิค่ะ คือต้องฝึกฌานจนจิตมีพลัง มีความสงบมากๆ พ้นจากความอยากทางกามคุณ แล้วก็จะมีความสุขที่ประณีตกว่า แต่ก็ยังไม่จบนะ
อ้าว เป็นพรหมแล้วยังไม่จบอีกเหรอครับ
ยังค่ะยังไม่หลุดพ้น คือถึงจะสุขจะอายุยืนยาวแค่ไหน แต่พอหมดบุญหมดกำลังฌานก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิอื่นอยู่ดีค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ
ยกเว้นกลุ่มเดียวนะคะ คือพรหมในชั้นที่เรียกว่าสุทธาวาสห้าชั้นบนสุด อันนั้นเป็นที่อยู่ของพระอริยบุคคลระดับอนาคามี ท่านเหล่านี้จะไม่กลับมาเกิดในกามภูมิอีกแล้ว แล้วก็จะปฏิบัติจนบรรลุนิพพานที่พรหมโลกชั้นนั้นเลย
อ๋อ ครับครับ ตรงนี้เองสินะที่ชี้ไปที่เป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน เอ่อ นอกเหนือเรื่องภพภูมิแล้ว อีกเรื่องที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆในไตรภูมิก็คือ มุมมองเรื่องความไม่เที่ยงของตัวจักรวาลเองเลยนะ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่ากัปหนึ่งหนึ่งนี่คือยาวนานมาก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 นับไม่ถ้วนเลย แล้วพอถึงเวลาสิ้นกัปเนี่ยจักรวาลก็จะถูกทำลาย หรือที่เรียกว่ากัปวินาศ
โห แล้วมันถูก
ทำลายยังไงครับ มี สาม แบบค่ะ สลับกันไป คือถูกทำลายด้วยไฟ น้ำ แล้วก็ลม
ไฟนี่มาจากไหนครับ
มาจากดวงอาทิตย์ค่ะ แต่ไม่ใช่ดวงเดียวนะ พอถึงเวลาโลกจะวินาศด้วยไฟเนี่ย จะมีดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาทีละดวง จนครบเจ็ดดวง
เจ็ดดวง แค่คิดก็ร้อนแล้วครับ
ใช่ค่ะ ไฟจากอาทิตย์ทั้งเจ็ดดวงนี่แหละ จะเผาไหม้ทุกอย่าง ตั้งแต่โลกมนุษย์ สวรรค์ ไปจนถึงพรหมโลกชั้นต้นๆเลย
โห แล้วถ้าเป็นน้ำล่ะครับ
ถ้าน้ำก็จะเป็นน้ำท่วมใหญ่มากๆ ท่วมสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นกลางเลยค่ะ ส่วนถ้าเป็นลมก็จะเป็นลมพายุระดับมหาศาล พัดทำลายทุกสิ่งจนละเอียดหมดสิ้น
อือหือ
พอถูกทำลายหมดแล้วเนี่ย จักรวาลก็จะค่อยๆ กลับมาก่อตัวขึ้นใหม่ วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ มันแสดงให้เห็นภาพความไม่เที่ยงแท้จริง ๆ นะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย <laughs> แม้แต่จักรวาล
ครับ ฟังทั้งหมดนี้แล้วไตรภูมิกถานี่เอ่อไม่ใช่แค่นิทานโบราณเลยนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับแผนที่ความคิด แผนที่จักรวาล ที่สะท้อนโลกทัศน์ ความเชื่อเรื่องกรรม เรื่องภพภูมิ ซึ่งมันส่งอิทธิพลต่อความคิด ศิลปะ วัฒนธรรมไทยเรามานานมากจริง
นั่นสิคะ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถึงแม้เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นความเชื่อ เป็นจักรวาลวิทยาแบบโบราณ แต่ไอแนวคิดเรื่องภพภูมิที่หลากหลาย ที่มันเหมือนสะท้อนสภาวะจิตใจต่างๆ ของคนเรา ตั้งแต่ทุกข์สุดๆ ไปจนถึงสุขสงบมากๆ
ๆ ครับครับ
กับหลักการง่าย ๆ ที่ว่าการกระทำในวันนี้มันส่งผลต่อวันข้างหน้าแน่ ๆ เนี่ย มันยังให้แง่คิดอะไรกับเราในยุคปัจจุบันได้บ้างไหมนะ เกี่ยวกับความซับซ้อนของจิตใจหรือแรงจูงใจของคนเรา
นั่นน่ะสิครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ